มแซม
มันไม่ถึงเว้ย
แซม สวย เกือบล่วงแล้วกู
เกือบแล้วไอ้เล็บ
เออได้ตัวไหนตัวไหนตัวเดิมมะ ตัวแรกตัวแรกโอเคไอ้แซมไม่มา เอ้าไอ้เหี้ย
Surprise, motherfucker.
ไอ้ บักกลับมาบักกลับมาบักกลับมา
เออสวย
โดนสามตู้ไอ้เหี้ย มีใครมีบ้างมีใครมีอีกวะ ใช่ใช่ใช่ มาเว้ยมาเว้ยกูไป standby แล้วจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เฮ้ย
ใช่ เดินหน้ามาเดินมาอยู่หน้าบ้านเล็กอะ มันก็หายไป
มันกูเผลอทำเครื่องระเบิดไปแล้ว
เอ้า
อยู่ไกลอะ
หน้าเวิร์ดไปหาผมเหรอ กูก็อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
พ่อมึง น้องลิน
ไหนบ้านเล็กก็มีเครื่อง
จ๋า
เออ
ตามไปไกลวะ ไกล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 เห็นตัวว่ามันจะไม่อยู่แล้ว
ระเบิดไอ้เหี้ยกูยังไม่ใช้กล่องเลย
ไกลมันเนี่ย
เออกูดู
ไกลไม่ standby อ่ะ
stream ไอ้มาร์กอยู่ไอ้เหี้ย
ไกลตัวนี้อ่ะไกลรู้วะ
สารกูเสียงหลอน กูเกือบกด enter แล้วไอ้เหี้ย
ไกลจะตายแล้วอ่ะไกลไม่อยู่อ่ะ ร้อยเลย
เก็บมาละ เล่นตรงไหนดีอะ
ไม่มันไม่ได้เปิดไอ้นี่ไง
ไม่เปิดไมค์เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เชื่อแล้ว ช่วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เจมเล่นไม่อยู่เลยนะ
ฮะ
มันกลับมา
ตามกู
เล่นไหนไหนดีอะเซฟมันมาไกล
ตามกูตามกู
มันไม่ตามมึงเซฟ ตามเหรอ อ้าวตามเหรอตามอยู่เหรอ
ตามกูตามกูอยู่
กูหิวไว้ไกลเหรอ เล่นตู้วะ เล่นไหนดีอะบ้านอะไรก็ได้ปะ สองมุมสองมุม สองไหมเหรอสองทางไหมเหรอต่ออีกทางหนึ่งไม่ถึงเหรอ
มาดิครับมาดิครับ
ไอ้ย บ้านใหญ่อะบ้านใหญ่
ขอบ้านใหญ่ได้ปะขอบ้านใหญ่แต่บ้านใหญ่ดิ บ้านใหญ่บ้านใหญ่มีใครเข้ายัง
ไอ้ไก่อย่าบ้าง
อ้าวมันหลงแล้ว
มีไอ้เหี้ยบ้านใหญ่
นี่ไงดิใครวะ
มาแล้วเดฟมันมาแล้ว
แซมแซม
มันไม่ถึงเว้ย
แซม สวย เกือบล่วงแล้วกู
เกือบแล้วไอ้เดฟ
เออได้ตัวไหนตัวไหนตัวเดิมมะ ตัวแรกตัวแรกโอเคไอ้แซมไม่มา เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้บักกลับมาบักกลับมาบักกลับมา
เออสวย เออ
โดนสามตู้ไอ้เหี้ย มีใครมีบ้างมีใครมีอีกวะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ้าว ชิบ ชิบหายแล้วเพื่อน
เซฟมันมาหาเซฟ
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว เฮ้ยใครหมุนวะ
ยะ กูเลยไอ้เหี้ย โดนไม่โดนแล้วไอ้เหี้ยโดนหมุนไม่ได้แล้ว
ไอแซมกูไม่ได้วะ
พอไปหามึงอะมาร์ค <laughs> ไม่รู้
แมวข้าง แมวป่าข้าง
เออ
แมวจบเรื่องเดียวเลย
โดนตู้
เข้าไปไงวะ
ไหนอะ
บ้านใหญ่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 
ไหนมา
บ้านใหญ่ตรง ไม่ได้มาร์คมาร์คมาหมดมาร์ค
ยังไม่ใส่เลย
เอาไม่มีใคร
กูยังไม่ใส่ตู้ ไอ้หมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเคลียร์ไม่เสร็จอ่ะ
ปัญญาธาตุ เฮ้ยตันไม้ตันไม้มันโดนตันไม้
มาต่อเขาต่อมัน ไม่คือไม่มี
มันรู้ว่ากูอยู่นี่
ไม่มาก่อน เอาใครอะใครวุฒอ่ะมีคนวุฒคนนึงอ่ะ
ไม่กูมืดกูยังไม่มาไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูมันเห็นมันรู้ว่ากูอยู่ตัวนี้
อ๋อมึงหลอกเหรอหลอกมันอีกเหรอ
เออ กูไปบ้านเล็กนะ
วาร์ปวาร์ปมาหากู ไม่หาใครอ่ะ
หากูไอ้เหี้ย กูเล่นไม้บ้านเล็กแล้วกูเล่นไม้บ้านเล็กแล้วเพื่อน พังไม้แล้ว
แม็กแคบปะเนี่ย
เออ
ปันอยู่ปันอยู่
ว่าวิ่งมา
กูคือรอเสร็จแล้วนะ ให้ standby ได้
เฮ้ยมันวืดมามันวืดมาชิบหายแล้วมันอยู่ไหนวะ
มา
ตายหาก่อนไอ้เหี้ยมา เหี้ยบังกู
สี่หู
กูแอบตรงหมูไอ้เหี้ย กูอยู่ตู้ที่ข้างๆมึงที่มึงแอบนะมั้ง ฮัลโหลตู้ไม่ทำงานอ่ะฮัลโหล
ไปอยู่กับกู
กูลืมไดฮาร์ดไม่ได้แม่งไม่ไอ้นี่
อยู่กับกู ไม่มีใครมีสตันโต๊ะอยู่ข้างโรงงานมั้ย ไม่อยู่นี่ไว้ก่อนเอาใคร
กูไม่มีตู้กูไม่มีตู้เพื่อน กูลืมไปไดฮาร์ดกับไอ้ตู้แม่งซ้ำกัน
ไกด์เฮีย ไกด์ ไกด์มึงโอเคมาร์กได้ยังมาร์ก ได้ยัง เฮีย กูมองกูหาไม่เจอ ไม่เป็นไรกูไม่ข้างหลังไม่ข้างหลังไปก่อนไปก่อน เฮ้ยเออมึน
ต้องมาดิเพื่อน เครื่องตรงกลางนี้ให้เสร็จแล้ว
ปั่นให้เสร็จไปเลย กูได้แบบ
70%แล้ว
ฮิวเข้ามา เออมันก็มีคนมาช่วยคนหนึ่งแล้วก็ลงมาตู้คนหนึ่ง
แป๊บนึงรอฮิวก่อนรอฮิวครบสามมัน
มีก่อนมีมา เสียงเกมกูดังมากเลย
ติดไป99ก่อนนะ99ก่อน เออไป99ให้แทงแล้วไปเปิดคนนึงอะ เออ มีโนวันป่าวะ ไม่มีบอลโล่
แต่มันรอช่วยกูอยู่อ่ะ
ให้กูปั่นก่อนละ
ไอ้ไกด์จะตายดิไอ้ไกด์มันไม่มีฮิวเองมันวิ่งหนีฆาตกรอยู่ ไอ้ไกด์ไอ้ไกด์ ไกด์นี่ไกด์ เอาไกด์ฮิวตัวเองไกด์ฮิวตัวเองอยู่ข้างกูเนี่ยอยู่ตรงนั้นอ่ะ กูเฟสสองแล้วเนี่ยอย่าละ เอ้า เริ่มแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มีรถทำมะ แซมตู้แรกตู้ขวา รอมา ถ้าลากมันมาตัวนี้ได้ปะ ไม่ถึงว่ะ
เอาอะดรีนาลีนเลยวะกูจะให้เปิดเลย เปิดเครื่องเลยนะ
วืดกูวืด
โอ้
อ๋อ ไอ้มาร์คไม่เปิดอะไอ้มาร์ค มันเชื่อว่ามึงนะ
ช่วยคนหนึ่งนะช่วยคนหนึ่ง
มาร์คหนีมาร์คหนีไป ไปข้างหลัง มีตันมาตู้ปะมีตู้ปะกูมีมา
รอ standby
ตู้ซ้ายขวาได้มาร์คตู้ซ้ายขวาได้
มาแล้วมาแล้วกูเปิดละกูพร้อมละตู้เอ้า เปิดประตูคนหนึ่งเปิดประตูคนหนึ่ง เปิดประตูคนหนึ่ง
ไม่กูสินะ เปิด ประตูไหนอะ
เอ้าไกด์ปล่อยมือไอ้เหี้ย
มีประตูข้างบ้านใหญ่เลยวิ่งออกมาแล้วขวา กูเปิดตัวแล้ว
มันว้าไปไหนไม่รู้อะ
มันมาหาแล้วแซมช่วยแซมมาช่วย เชื่อแล้ววะ
ไอ้ไกด์ไม่งปล่อยมือแล้ว
เชย
อ่าไอเซฟตายแล้วไอเซฟตายแล้ว
ตายกู ไกลแม่งไม่เป็นงานเลย
เออ ซ้ายหรือขวา
วาร์ปวาร์ปวาร์ปวืดวืดวาร์ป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 ไปแล้ว อยู่ตรงไม้อะอยู่ตรง ตัวน่ะเออ มาเปิดประตูก่อนได้นะหนีไปก่อนหนีไปก่อน ใครคนมาฮิวได้ปะใครอะตรงนั้นอะตรงรถเคลียร์อะ
ไม่ โอ้โหล้ม มันอุ้มกูมันอุ้มกูเพื่อน
กูเต็มแล้วอะกูหลอดเต็มแล้ว
ไปชุบเออกูไปแรกกูไปแรก กูไปแรก
มามันมาแน่เราต้องแยกกันแยกทางกัน
สวยสวย
อยู่กับกูอะ
มีใครมีโบโลอะ
อยู่กับกู
มีใครมีโบโลอะ
ไม่มีโบโหลเลย
เอ้ามันหาไม่เจอเนฟมันหาไม่เจอเอ้ยมันเจอมันเหมือนเห็นวะ
โอ้ยเชี่ยมันกูโดนหลอกไอ้แซม
มา
กูโดนหลอก
เออ
แหละ วิ่งตามไปแล้วใครวะเนี่ย
โอ้โหวนรอบหมูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้มาร์คตาย กูเพิ่งได้คดีเอง เดี๋ยวเพิ่งมาเออมาละ มันหามึงอยู่อ่ะมันไปทางอีกด้านหนึ่งมาละ มันเปิดหาตู้แล้วเว้ย
เออมันเปิดหาตู้ไว้เหี้ย เอ้าทำไมกูไม่เห็นฆาตกรอ่ะฮัลโหล
ด่านนี้มันว่าที่จูมันกากมากเลย
เออกูก็ไม่เห็น มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วร้อน
โอ้โห
แต่มึงแล้ว
กูลงไปนอนเล่นอีกอะ
มาด้วย
ต้องมีคนมี Borrowed Time คนหนึ่งเว้ย เอา Borrowed Time ไหมสองคนได้สองคนเลย
กูไม่มีเลยไม่มีเปิดกันเลย
ได้ฮะไม่ใช้ไม่ได้ผลไม่ได้เหรอไอ้ไม่ซ้ำโบ
ไม่ได้หาต้องใช้
เออ ไม้เหลืออีกเต็มเลยวะใช่ปะ
มันมีฝั่งแมทเทพอะเต็มเลยไม้วนอะ
เออ กูยังไม่เล่นเลยแทบไม่เล่นไม้เลย เล่นไปที่เดียวคือบ้านเล็กเอง ร้อย คานไปให้ไกลที่สุด ท่ออยู่ไหนวะเนี่ย ไปฟังหน่อย ท่ออยู่ไหนฮัลโหลท่อ ไม่ดิมันเกิดนานแล้วท่อ